ค่ะ
NBT News ภาคเที่ยงครับเริ่มด้วยเหตุร้ายทางจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจากเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองครูที่อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อเช้าวานนี้ครับล่าสุดหน่วยงานความมั่นคงก็ส่งกำลังเข้าเสริมในพื้นที่แล้วเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุขณะที่นายกรัฐมนตรีครับก็มีการคุยสายกับผู้บัญชาการทหารบกเพื่อติดตามสถานการณ์โดยเตรียมลงพื้นที่จากการกลับหลังจากกลับจากภารกิจในต่างประเทศนะครับมีรายงานณขณะนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่ม1นายครับ นอกจากนี้ครับยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ทหารและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจำนวน6นายจากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้
ส่วนที่เพจศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าล่าสุดนะคะ ก็มีการขึ้นภาพ รวมถึงข้อความแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายมัสลันแซะเฮงสังกัดร้อยอาสาสมัครอำเภอเจาะไอร้องเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะที่รักษาความปลอดภัยครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ของตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะในครั้งแรกเนี่ยมีอาการสาหัสยังไม่รู้สึกตัวนะคะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสุขิรินทร์และส่งต่อเข้ารับการรักษาไปยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต2นายก็ด้วยกันก็คือล่าสุดนายมัสลันแซะเฮงเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรวมถึงนายวีรพลอับดุลลาลิมเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ ขณะที่เช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมพื้นที่เกิดเหตุรวมทั้งได้ทำการปิดกั้นการจราจรริมถนนในหมู่บ้านตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องและขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังในการเดินทางสัญจรเส้นทางดังกล่าวเนื่องจากปัจจุบันยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับความคืบหน้าจะมีการรายงานให้ทราบกันต่อไปซึ่งทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ค่ะหากผู้ใดพบเบาะแสหรือพบวัตถุต้องสงสัยก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายตรงก็คือแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะรายละเอียดอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะรวมถึงผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 061 173 1999 หรือเบอร์สายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า 1341 และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
สำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้นะครับเกิดเหตุลอบวางระเบิดด้วยกัน 2 จุด จุดแรกอยู่ที่บริเวณริมถนนในหมู่บ้านตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสทำร้ายเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองขณะลาดตระเวนเส้นทางเพื่อรักษาความปลอดภัยครูที่เดินทางไปโรงเรียนในช่วงเช้า แรงระเบิดครับทำให้อาสาสมัครได้รับบาดเจ็บ 6 นาย ส่วนอีกจุดนั้นผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินขณะที่เจ้าหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ลาดตระเวนเส้นทางบนถนนที่บ้านไอมายูตำบลเกียร์เพื่อลาดตระเวนเส้นทางรักษาความปลอดภัยครูแรงระเบิดครับทำให้เจ้าหน้าที่ถูกสะเก็ดวัตถุระเบิดได้รับบาดเจ็บ 7 นายและหนึ่งในนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นั้นว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจครับพร้อมมอบกระเช้าสิ่งของเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลจวบขณะใช้รถจักรยานยนต์ออกปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนลูโบเยาะนะครับโดยเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสตอนนี้ได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบรายละ 2,000 บาทแล้ว